คือการแก้ไขเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 คุณอุ๊ก็ให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญปี 60 ทั้งที่คสช.ตอนยึดอำนาจมาเนี่ย นะก็ได้ผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นรัฐธรรมนูญปี 60 ผ่านประชามติของประชาชนทั่วประเทศ ผ่านประชามติของประชาชนทั่วประเทศแล้ว นี่แหละคือรัฐธรรมนูญที่สมบูรณ์แบบ นะครับ เลยเกิดรัฐธรรมนูญปี 60 ขึ้นมา ผมจะแย้งคุณอุ๊หฤทัยตรงนี้ครับ มันจำเป็นด้วยเหรอครับในทุกๆครั้งที่เผด็จการหรือทหารยึดอำนาจเนี่ย จำเป็นต้องฉีก รัฐธรรมนูญทุกครั้ง ที่ตัวเองยึดอำนาจเหตุผลคืออะไรอะครับ รัฐธรรมนูญก่อนปี 60 มันดีอยู่แล้ว ยึดอำนาจก็ยึดอำนาจไป ใหญ่แล้วต้องฉีกรัฐธรรมนูญด้วยเหรอครับ คือมันทำไมถึงต้องฉีกรัฐธรรมนูญเอางี้ คำถามมันคือทำไมต้องฉีกรัฐธรรมนูญทำไมทหารต้องฉีกรัฐธรรมนูญผมตอบคุณอุ๊หฤทัยตรงนี้ ก็เบสว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วกันผมก็ตอบคุณไปว่าการยึด อำนาจของทหาร เหตุผลก็คือสร้างความปรองดอง สร้างความ สงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้น ในชาติบ้านเมือง เหตุผลในการยึดก็คือเกิดการจลาจล เกิดประชาชนทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างสองสีเสื้อ รัฐบาล โดยทหารที่เข้ามายึดอำนาจตอนนั้นคือคสช.ปี 57 เข้ามารักษาสถานการณ์ให้อยู่ใน ภาวะความสงบ ก็เข้ามายึดอำนาจประเด็นคือ ยึดอำนาจก็จบ รัฐธรรมนูญต้องแก้ไขทำไมต้องฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเก่าทำไม แล้วร่าง รัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำไมเพื่ออะไร ร่างทำไม สังเกตได้นะครับทุกครั้งที่มีการยึดอำนาจมาในประเทศไทย 13-14 ครั้งพอยึดอำนาจเสร็จปุ๊บ กฎหมายฉบับเก่ารัฐธรรมนูญฉบับเก่ามันใช้ได้ดีเลย แต่แล้วหลังจาก ทหารทำการยึดอำนาจต้องมีการฉีกรัฐธรรมนูญทุกครั้ง มันก็ต้องตั้งข้อสังเกตได้อย่างง่ายๆคือฉีกเพื่อเขียนรัฐธรรมนูญชุดใหม่เอื้อ อำนาจบางข้อสิทธิบางข้อการลงโทษบางข้อให้กับคณะรัฐประหาร ไม่ต้องโดนคดีทำอะไรไม่ต้องมีความผิด นะแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยาวนานไปถึง20ปี เพื่อเอื้อให้กับตัวเองอยู่ครองอำนาจยาวนานถึง20ปีจริงไม่จริง ถามว่าถ้าใจบริสุทธิ์จริงๆยึดอำนาจก็ยึดอำนาจไปทำไมถึงต้องฉีกรัฐธรรมนูญทุกครั้ง ฉีกรัฐธรรมนูญทำไม ยึดอำนาจไปสร้างความสงบเรียบร้อยปรองดองในชาติก็เหตุผลยอมรับได้ แต่ทุกครั้งที่ทหารยึดอำนาจต้องฉีก รัฐธรรมนูญฉบับเก่าทิ้งทุกที แล้วเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เอื้ออำนาจให้กับตัวเอง เอื้อสิทธิต่างๆให้กับพวกพ้องนี่แหละครับผมจะตอบคุณอุ๊ว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ นะครับและในส่วนที่คุณอุ๊บอกว่า มากันเนี่ยมันไม่เยอะ นะ มากันเนี่ยหลักไม่กี่พันคนแต่ไม่เป็นไร แต่ไอคนที่มาเนี่ยคุณอุ๊ก็โจมตีไปว่าเนี่ย มาเพื่อที่จะก้าวล่วงสถาบัน มาเพื่อที่จะนะจาบจ้วงสถาบัน เอาเข้าจริงๆคุณธนาธรหรือคุณปิยบุตรเนี่ย จะรับผิดชอบเหตุการณ์ต่างๆนี้ได้ไหม ประเด็นคือคุณอุ๊ไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มชุมนุม ไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มชุมนุมไม่ได้เห็นสภาวะความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆก็หยิบยกข่าวเป็นบางมุม หรือจากกลุ่ม ข่าวบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมมาโจมตีกัน เนื้อแท้ ของการเรียกร้องเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่จุด แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับการล่วงล้ำสถาบันก้าวล่วงสถาบันแต่อย่างใด แต่คุณอุ มองข่าวจับข่าวนะ จับไม่ครบถ้วน เอาข่าวแค่บางมุมบางช่วงบางตอนแล้วมาพูดมาคุยมาวิจารณ์ ทำให้คนที่ต่อสู้เพื่อ ประชาธิปไตยเนี่ยเกิดความเสียหาย เกิดประชาชนที่มา ฟังคุณอุเกิดการเข้าใจผิดกันไปต่างๆนานาซึ่งผมก็จะตอบคุณอุตรงนี้แหละครับว่าการที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรให้เราอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆเข้าไปสัมผัสจริงๆอย่ารับข้อมูลแค่บางส่วนแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้นะครับดูแล้วมันไม่สวยงามเอาพูดกันตรงๆแล้วคุณอูบอกว่า คนที่ไป จัดการชุมนุมเป็นนักศึกษาเป็นผู้กระทำผิด นะและจะไม่ให้กฎหมายบ้านเมืองลงโทษได้ยังไงแล้วคุณธนาธรคุณปิยบุตรก็ไปสนับสนุนคนทำผิดคนทำผิดก็คือการออกไปชุมนุมเนี่ยมันผิด มันผิดกฎหมายคุณอู้บอกว่าอย่างนั้น นะอย่าไปสนับสนุนคนผิดในฐานะที่คุณธนาธรและคุณปิยบุตรอยู่เบื้องหลังก็เท่ากับสนับสนุนคนให้ทำผิดกฎหมาย ประเด็นคือทำถูกกฎหมายแล้วครับ นะครับการแสดงสิทธิเสรีภาพการแสดงออก ในส่วนของประชาธิปไตยการเรียกร้องสิทธิของตัวเองการเรียกร้องสิทธิความเป็นคนไทย การเรียกร้องสิทธิความถูกต้องทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของคนไทยโดยชอบธรรมอยู่แล้วมันไม่ผิดกฎหมายแต่อยู่ที่ว่าคนที่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือจะใช้กฎหมายกลั่นแกล้งคนทำถูก กลั่นแกล้งคนดีหรือใช้กฎหมายมาบีบบังคับ มาบังคับใช้กับคนดีหรือไม่ มันก็แล้วแต่ความชอบธรรม แล้วแต่วุฒิภาวะความเป็นผู้นำของรัฐบาล แล้วแต่ความคิดการตัดสินใจของคุณว่าเนี่ยประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศก็ออกมาเรียกร้องอย่างเงี้ยคุณจะใช้กฎหมายกลั่นแกล้งเขาหรือไม่ แล้วแต่คุณแล้วแต่รัฐบาล ถ้ารัฐบาลคิดได้ก็ควรรู้แล้ววันนี้เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมผมก็ตอบคุณอู้ว่าอย่างนี้เลยวันนี้เป็นสิทธิ์อันชอบธรรม ประชาชนไม่ได้รับความยุติธรรม เศรษฐกิจตกต่ำรัฐบาลอยู่มา 6-7 ปีแล้ว ไม่สามารถกอบกู้เศรษฐกิจของ ประเทศชาติได้เลยอุ้มคนทำผิด ใครติดคดีมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐก็หลุดคดีไปเสียหมดขนาดรัฐมนตรีแต่ละคนก็มีชะงักติดหลังมีคดีติดหลังแล้วอย่างนี้มันจะมีความชอบธรรม หรือไม่ล่ะครับคุณอู้ การที่คุณอู้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โน่นนี่นั่นแล้วแต่ดูเหมือนว่าคุณอู้เนี่ยจะเสพข้อมูลข้างเดียว ไม่ได้เราดูข่าวสารข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนก็จับมากระเดียดจับมาพูดจับมาวิพากษ์วิจารณ์เข้าใจว่าหวังดีแต่บางสิ่งบางอย่างคุณอู้มองภาพให้กว้างเลยครับ อย่ามองแค่มุมตัวเอง มุมต่างๆกว้างๆเหมือนกับประชาชนทั่วไปเขามองกัน นะว่าในส่วนตรงนี้เองเนี่ยประชาชนทั้งประเทศเขาเฝ้ามองการบริหารที่ล้มเหลวการบริหารประเทศที่ล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้เขาเลยทนไม่ได้ ไอ้ล้มเหลวไม่เท่าไหร่มีการเอื้อต่อพวกพ้องการเขียนกฎหมายแม้กระทั่งการตัดสินคดีอะไรพวกนี้เอื้อให้กับพวกพ้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเคสปารีนาไม่ว่าจะเป็นเคสธรรมนัสหรือใครผมถามจริงนี่เหตุผลแค่นี้ มันทำให้ รัฐบาลเนี่ยมีความชอบธรรมในการบริหารประเทศแล้วเหรอ มันก็ขาดความชอบธรรมแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ประชาชนก็ทนไม่ไหว ฝ่ายประชาธิปไตยทนไม่ไหวน้องๆนิสิตนักศึกษาบวกกับประชาชนทั่วไปที่เขามีผลกระทบหรือได้รับผลกระทบเกิดจากการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยออกมาประท้วงไงครับคุณอู้ เพราะฉะนั้นคุณอู้ หัดมองอะไรที่มันกว้างๆนะอย่ามองด้านเดียวอย่ามองแต่ตัวเองอยู่ในมุ้งแล้วมองแค่ในมุ้ง มองออกมานอกมุ้งหน่อยนะครับ ประชาชนเขาก็จะได้มีความคิดที่ว่าอย่างน้อยมันไม่ได้อยู่ในโลกส่วนตัวมันเว้ยมันยังเสพข้อมูลความเป็นจริงรอบด้านแล้วออกมาวิพากษ์วิจารณ์ อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลความเป็นจริง น้องๆนิสิตนักศึกษาไม่ใช่ผู้ทำผิด กฎหมาย นะแต่กฎหมายอยู่ที่กฎหมายก็จะไปกลั่นแกล้งน้องเขาไหม เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรียกร้องสิทธิเสรีภาพเรียกร้องประชาธิปไตยให้ร่างกฎหมายใหม่ก็เพราะว่ากฎหมายนะรัฐธรรมนูญปี 60 ที่ไปร่างกันก็เขียนโดยคนไม่กี่คนแล้วอ้างว่าเป็นประชามติของประชาชนทั้งประเทศ น้องๆนิสิตนักศึกษารวมทั้งประชาชนส่วนหนึ่งเขาไม่เห็นด้วย โดยส่วนมากเขาไม่เห็นด้วย ประเด็นคือนี่แหละฮะ คำถามกลับว่าเอาแล้วคุณไปฉีกรัฐธรรมนูญทำไม แล้วมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ไปฉีกทำไมหลังจากที่คุณยึดอำนาจมันก็เกิดความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้นก็แค่นั้น ความเป็นธรรม มันก็เลยเป็นจุดต้นกำเนิดของความไม่ชอบธรรมต่างๆนานาที่เราประสบพบเจออยู่ในปัจจุบันไงครับคุณอุ๊ฝากคุณอุ๊ด้วยนะครับ